สวัสดีครับวัยรุ่น Hotel on Tour ทุกคนเบื่อกันไหมล่ะครับ กับบัตรที่โคตรจะแพง วันนี้ขอนำเหนอ H-road ซึ่ง H-road นะครับทุกคนของไม่ต้องเยอะก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน อันนี้ผมก็ไปยืมเขามานะ
โอ้โห ผสมเก่ายกเซตนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ไอมาก
โอเค ผมก็จะลองใส่เซตเดิมให้ดูนะ ทีนี้ผมก็กลับมากระจอกเหมือนเดิมละเราไปลุยกันเลย ก็จะลงให้ดูนะ รอบหนึ่งโอ้ชิลจริงๆมันไวกว่านี้ได้นะ ถ้าไม่ติดลำอ่ะโอ้ชิลไป หลังจากเราปฏิญาณแล้วว่าจะเป็น H-road on Tour แล้วเจอกันในรอบที่100เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงรอบที่100เสร็จแล้วนะ ตอนแรกอะผมอัดไว้แล้วนะเว้ย รอบที่100อะเสือกไปกดผิดนะ ใช้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ หลังจากที่ผมนั่งเล่นตาเปียกตาแฉะ100รอบนะ แล้วก็เปลี่ยนท่านั่งไปอีก289ท่า ตอนนี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เรามาดูของกันดีกว่า พวกขยะนินจาหัวใจอะไรเนี้ยเราไม่ต้องสนใจนะ ปรับราคามาน้อยมาก แต่ที่จะได้ดีเลยจะเป็นใบบวกกันแตกนะทุกคน ถือว่าไม่แย่นะสำหรับ100รอบ ที่ได้จากดันนะ4ตัว ผมจะขึ้นให้ดูตามนี้เลย เฮ้ย เอาดี จะดูผลลัพธ์เลยเหรอ ไม่กดติดตามกันหน่อยไง เนี่ย คลิกง่ายๆ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ส่วนถ้าจะคิดรวมใบบวกด้วยเนี่ย บวก79ใบก็ประมาณ 900,000 แล้วก็กันแตกเนี่ย 3ใบมันจะออกง่ายๆเลยก็ 170K แล้วคน ก็ได้ 500,000 แล้วแถมดันนี้นะ ยังได้เวลที่โคตรจะเยอะนะ ของก็ไม่ต้องใช้เยอะมากหรอก ส่วนตอนนี้กูขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะ เพราะกูจะลง7โมงเจอกัน